โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบ
ขอให้หลานของจริงว่ะ
สาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เอ้ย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 อะไรอ่ะ
ขอโทษครับเอาค่าซ่อมไหม
ครับไม่เป็นไรครับ
พาเขาไปกดตังค์ก่อนเขายังไม่ได้กดตังค์
ที่รักจดเงินยัง
ที่ตำรวจขึ้นได้ทำเท่าที่ตำรวจ
เขาไปทำอะไรกันไม่รู้ตรงตะกี้นี้ ที่รักกระเป๋าอะไร
เอาเหมาเด้า55ครับเธอแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ย
เรารักไหมล่ะ ไปเร็วเธอไป ซื้อรถกันดีกว่า
เอาเขาส่งโลมาด่วนเลยเธอ
เอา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 
ไปไปไป
ไม่ได้ซื้อละวันนี้
เที่ยงคืนอ่ะ พี่ว่ามีเที่ยงคืนอ่ะเคส
เนี่ยเธอเขายุ่งแบบเนี้ยทั้งวันเลยเออ แล้วไหนมันบอกว่าอีกสักพักหนึ่งอะ
ไหนวะแก๊งเธออยู่ไหนวะ
นู่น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 อ่ะไหนวะ
ไม่
ไหนวะ
ออกเลยเพื่อนบอกไม่ทันแล้ว
แล้วเขาจับคู่กันแล้ว
ไหนบอกอีก20
เกียวมีร้านอื่นต้องไปไหม
แม่เธอต้องไปร้านไหนหรือเปล่า
เออต้องรีบพาเกียวไป
ไม่มีแล้วเดี๋ยวเพื่อนเรียกเองไป
โอเค
ไม่เดี๋ยวเกียวโดนด่าไงแบบไปช้าอะไรเงี้ย
ไม่มีอ่ะ
โดนดุนะเอา
เออ
เดี๋ยวดูแม่งกลับด้วย
ไป รีบซื้อ
เมื่อกี้อาตี้มันเกิน
ไปไปซื้อ
ก็เลยเล่นไม่ได้ อ้า เธอคันไหนอ่ะ
อยู่ในมอเตอร์ไซค์เธอก็
ทำไมเธอตูดน่ะ
เอ้ยเสียงกระตุกอะเคฟเสียงพี่กระตุกปะ
เสียงพี่ที่รัวแม่ดันตูด
ฮัลโหลหายหรือยังหายไหม
หายครั
อยู่ในมอเตอร์ไซค์เธอ
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ ใช่แล้ว
แล้วก็
แล้วก็คันไหนวะ หลังๆหน่อยมั้งเธอกลางๆหลังๆมั้ง ไปชอบมันตรงไหนเนี่ยคันเนี้ย
ชอบที่เธอขี่ไง
<laughs>
เอาสีแดง
ซื้อเลย
อืมซื้อเลยอยากได้ก็ซื้อเลย
ว้าวขอบคุณครับ ว้าว ว้าว
เออเป็นไงชอบไหม
ชอบ ชอบ ขับคันนี้นะไม่ขับแล้วคันนู้นน่ะเธอนั่งเร็ว
<laughs> เขานั่งด้วยเหรอ
เธอนั่งเร็ว
เอาพี่คิรัวอยู่นะเขินจัง มันขึ้นไม่ได้
เธอนั่งเร็ว
เอาอะไรมาเขินกูฮัลโหลพวกมึงกอดกันต่อหน้ากูกูก็ดูมาแล้วไป
ปิดตาพี่
โอเคปิดตาปิดตาครับปิดตาหันหลังให้แล้วนะ
ตายังปิดตายัง
ปิดตาแล้ว
โอ้โห
เฮ้เฮ้เฮ้
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
เธอเขาชอบอ่ะ เธอเขาชอบเธอดึงมา เธอเขาชอบ
ก็จะรั่วกับตัวเอง
เขาชอบมากเขาปลื้มสุดตั้งแต่เขามีรถมาคันนี้เขาปลื้มสุดใจอ่ะ
พร้อมหรือยังเธอ
พร้อม
ไป
ไป
เฮ้ฮะเฮ้อะเฮ้เฮ้ เฮ้ยเธอเขาจะล่วงอ่ะ
นี่
เออ รั่ว เฮ้ยเขาทำอะไรเนี่ยเขินนะคนเยอะแยะ
เดี๋ยวเขาจะขับช้าๆเขาจะขับช้าๆ
มันขึ้นยังไงวะ
เธอใช้มุมมองที่หนึ่งสิ นั่งเลย
เอ้า
อ้าว
เธอเอายัง
พร้อม
พร้อม
พร้อม อุ้ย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 
หุยหุยหุย
หุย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  หุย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  หุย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  เธอทำดีๆ หุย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 
พอเลย
เขาจะ
โอ้
ตั้งชื่อรถคันนี้ว่าไอทุย
ไอทุย
ไอทุยเขาจะได้นึกถึงเธอไง
เอ้าเธอด่าเขาปะเนี่ย
ไม่ด่า
โอเค เธอไม่ด่าเขาหรอกเขารู้ใช่ไหม
ถูก เธอน่ารักแบบนี้เขาจะด่าเธอทำไม
น่ารักแบบนี้ก็ ต้องรักษาไว้นะครับ
รักษาอยู่แล้วรักษาดีๆด้วย นี่ ฮัลโหล
ไปได้แล้วไปทำงานได้แล้ว
สิบ
ฮะ
50กว่าไปร้าน50กว่าไปร้านน้ำเงินนะร้านบนได้ 56 เอ้ย
50 กว่านี่ 50 เท่าไหร่
ร้านน้ำเงินร้านมันงัดได้56อ่ะ
เคฟ มึงมึงมึงทำใหม่อีกทีนึง
มาแลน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 
ตอนนี้เหรอ
เอ้ย
แลนมารวมกับเพื่อนแลนไง
โอเค
ตอนนี้เลย
ทำอีกทำอีก
ไม่อยากทำหรอก
โอ้
ไม่อยากทำทำไม่ได้
ทำทำทำเร็วๆกูได้อาชีพใหม่ให้แล้วมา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 
เขาเรียกไปที่เลน <laughs> พี่เทมดูรูปในทวิตดิ
เฮ้ย
ก็มันเหมือนดีอะมึงการที่ทำอาชีพไถนาก็ไม่ได้น่าเกลียดปะ
เธอทำดีเธอ
เออ เออทำทำเร็วๆเดี๋ยวกูรับจ้างให้เร็วๆมามามา อ่ารับจ้างไถนานะ ไอ้เคฟทำเร็วๆเร็วๆเร็ว เร็ว
เธอเร็วเดี๋ยวเขาต้องไปแล้วเนี่ย
เร็วเร็ว เออเดี๋ยวมิเกลไปแล้ว
เฮ้ยเอาล่วงเลย
พี่ที่รัวขับ
มามามา
พี่ที่รัวขับรถเดียวไปแลนเหลืองหน่อยแล้ว
ได้ได้ได้มา
เดี๋ยวเอารถคันนี้ไปเก็บ ไปเธอดึงมา
ทุยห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 ุย
เธอถ้าเขาขับเร็วเดี๋ยวมันก็จะตดใช่ไหม
ใช่เธอต้องค่อยๆไปเธอรู้จะล่วงแล้วจะล่วงแล้ว
หุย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 
หุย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 
อันนี้ไถนานะรับจ้าง
ตายตายเฮ้ยจะตายแล้วจะตาย
เธอดึงกับพี่ทีรัวเลยเขาต้องรีบแล้ว
โอเค
ไปแลนเหลืองนะพี่แลนเหลือง พี่เทมน่ารักมู ว้าว ไปเดินไปเลยน้ำตาล
เออเขา เออเออโอเค
ฮะ
เขาจะบอกเธอว่าเขาจะไปแล้วนะวันเนี้ย
ก็ได้
เอออย่าเพิ่งไปมึงอยู่กับน้องเขาก่อนอยู่เป็นเพื่อนกูขอโทษครับ
แล้ว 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 แล้วก็วันพรุ่งนี้กับวันมะรืนเขาอาจจะไม่อยู่แต่ถ้าอยู่ก็คืออาจจะมาช้านะโอเคไหม บอกไว้ก่อน เออเนี่ยถ้าเกิดอยู่เขาจะมาแต่ถ้าไม่อยู่ก็คือไม่เจอ
อันนี้เศร้า
หนูคงอยากดู
เสียใจ
เขาก็อยากเจอเธอเหมือนกันเธอไม่ค่อยว่างด้วยเธอก็ทำงานของเธอไปก็ได้ระว่างก็ค่อยมาเจอกันโอเคไหม
อืม กูหาอะไรน้ำตาลไม่เจอ สงสัยอยากให้พวกมึงอยู่ด้วยกันนาน
ไม่ได้
ๆหยอกหยอกหยอกพี่หยอก
โอเคไหมเธอ
โอเคของ
ไม่โกรธไม่งอนนะโอเคไหม โอเคครับ ฝันดีล่วงหน้านะครับเธอเขาต้องไปแล้วล่ะ